สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ 18 ถึง 24 ตุลาคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวมีนนะคะ จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะคะ ปากกับใจตรงกัน บางรายอาจจะดูลึกลับนะคะ อยากมีโลกส่วนตัวนะคะ ดูแล้วเข้าใจยากสักนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้ใครที่มองหาเพื่อนร่วมงานหรือว่าสมาชิกใหม่คนที่จะมาช่วยเหลือเรานะคะ ก็มีเกณฑ์ได้ข่าวในเรื่องของการงาน ใครที่ตกงานนะคะ ก็มีเกณฑ์ดีที่จะได้งานใหม่ๆ หากทำงานอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับความก้าวหน้าหรือรับผิดชอบงาน โปรเจกต์โครงการใดๆเพิ่มขึ้นนะคะ การทำธุรกิจจะได้รับข่าวดี ได้รับความสำเร็จได้ง่ายนะคะ ช่วงนี้ใครที่กำลังตกงานก็ให้รีบสมัครนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้งานที่ถูกใจด้วย การเงินนะคะ ภาพรวมถือว่าดีขึ้นอย่างมากนะคะ มีเกณฑ์ได้รายรับเข้ามาเพิ่มเติม อาจจะมีคนเห็นอกเห็นใจนะคะ ช่วยเหลือคุณทำให้ได้รายรับเพิ่ม บางรายนะคะ จะได้จากความรู้ความสามารถของคุณเองนะคะ ความรักนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้ต้องตัดสินใจแล้วนะคะ ถ้าพบใครที่ถูกใจให้รีบเปิดตัวเปิดใจนะคะ แสดงความรู้สึกนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้สละโสด ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีข่าวดีร่วมกัน อาจจะมีการซื้อของนะคะ เข้าบ้านตกแต่งบ้าน บางรายเกี่ยวกับมีสมาชิกใหม่นะคะ ใครที่อยากตั้งครรภ์ก็มีเกณฑ์มีบุตร หรือมีสัตว์เลี้ยงเข้าบ้านนะคะ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีนะคะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุหรือเรื่องความประมาทเข้ามาเกี่ยวข้องในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ